อ่ะขอเสียงแฟนคลับบ้านน้องเข้มหน่อยจ้า อ่ะบ้านมุกดามาไหม
บ้านรวมตัวกันเป็นหัสริน
หัสรินมาได้ยังไงคืออะไรคะใครอธิบายให้ฟังหน่อย
เข้มแล้วแหละ
อืม
น้องสาวหนูยังงงอยู่เลย
คือเป็นชื่อจริงของเราสองคนแล้วแล้วแฟนๆเขามารวมกันให้ครับ
อ๋อ
ค่ะก็เข้มก็หัสวีมุกดานรินรัตน์
ครับ ครับ
เออ
ก็เป็นหัสริน
เออเพราะนะ
ครับ
นี่แต่ว่าชื่อในละครเขานะคุณ
ค่ะ
คุณคุณผู้หญิงฝั่งนู้น
ทางด้านนี้นะ
คุณมิตา
มิตา
มิตาก็ว่าน่ารักแล้ว
ชื่อเก๋มาก
ชื่อพระเอกปรินซ์
อินเตอร์
ออกเสียงได้ไหมคะ
ไม่รู้ปริ้นหรือว่า Prince
accent มันได้ไหมคะคุณปุ้มถ้า accent ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องมันต้องไงคะ
Prince
อ๋อ ดิฉันเป็นไทยแท้ฝึกมาตั้งนานปรินซ์
อ่า
ไม่ได้เลย
แลบลิ้นออกมาโอ้โหชื่อเราดูไฮ
ค่ะ
เริ่มปวดเข่าแล้วแก่แล้วไง
โซมาก กระแสโซ่เวรีน้องเข้มน้องมุกดาออกไปสามตอนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งสามตอนเลย ยอดดูย้อนหลังนี่ตอนนี้สี่ล้านกว่าวิวแล้วนะคะ ซึ่งว่าพี่ว่าตอนนี้น่าจะถึงห้าล้านแล้วแน่ๆห้าล้านวิวแน่ๆ
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่ายอด follow ของทั้งสองคนก็ตามด้วยเพิ่ม อืมเป็นยังไงบ้างคะมุกดาก่อนเลย
ก็ก็ดีใจค่ะเป็นโซ่เวรีเป็นละครที่ทำให้ยอด follow
สั่นนะ
ขึ้นตอนนี้กระแสเป็นทวิตเตอร์
เออมือสั่นนะ
ค่ะ
ก็ดีมากๆทำให้ ทั้งให้กำลัง
เปิดตัวมาตากับยายก็จีบกันใหม่เลยครับ
เนาะ
จีบกันใหม่เลย
ฮะรู้สึกว่าอยากเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือ ซีนแรกเนี่ยมันได้มันได้ feeling ว่าอย่างนั้น
ฮะ <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆบ้านก็เป็น
ค่ะคือย้อนย้อนนิดนึงได้ไหมแฟนคลับบางคนเนี่ยแหมดูสดไม่ทันส่วนใหญ่เนี่ยไปไล่ดูย้อนหลังอยู่ตอนเนี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่คิดว่าซีนแรกนะของละครโซ่เวรีเนี่ยจะฟาดกันขนาดนั้นคุณ
ไปดูดูทางด้านนู้นสิ ค่ะ อืม
เกิดอะไรขึ้นในซีนแรกบ้างโอ๊ยน้ำลายหก เล่าย้อนนิดนึงค่ะคุณคะ
โอ้ย
โชว์เลยด้วย
ก็
ยังไงยังไง
ก็เป็นซีซีนนี้มิตาโดนโดนเพื่อนวางยา
ค่ะ
ในเรื่องคือเราเรากินยา
อืม
อยากจะบอกว่าหมอน
ไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
เพื่อนหลอกแก
ขาด
ใช่ค่ะก็ก็เลย
พี่กุ้ยหมอนหนูขาดจริงๆนะหนูเจ็บ
ผมก็โดนเขา
เดี๋ยว
ขโมยจูบเหมือนกัน
ไม่โอ้ย
โอ้ เพราะว่ามิตาเราไปจูบก่อนใช่ไหมเราจู่โจมก่อน
หนูก็พูดตามตรงนับไม่ออก
ใช่ถ้าถ้าใน
นี่
ที่หนูทำเล็บมา
เรื่องก็เป็นอย่างนั้นค่ะคือตอนแรกเขาจะอยู่แล้วแต่คือตามค่ะ
เล็บหนูหัก
แต่ว่าเราไป ร้อนแรงของเขาเอง
ร้อนแรง
อ๋อร้อนแรง
ด้วยฤทธิ์ยาด้วยฤทธิ์ยา
โดยฤทธิ์ยาโดยฤทธิ์ยาเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างน้องเข้มฉากนี้เกรงใจน้องมุกดาไหม
ยา
มากครับมากคือก่อนหน้านั้นก็จะมีการละลายพฤติกรรมในการถ่ายฉากอื่นๆก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะมามาเป็นฉากนี้ซึ่งทั้งพี่หนิงแล้วก็ทั้งพี่ต่อผู้กำกับเนี่ยตั้งใจกับฉากนี้มาก
อืม
พยายามปั้นออกมาให้ให้ แล้วก็คาดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกัน
ดูสิ มีทงมี
คุณคะ
ยังผมมันมันยังไม่เคยมีอ่ะผมว่า
เทียนละมุนไปหมดเลย อืม
มีทั้งจุดเทียน มีทั้งหลายอย่างเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
มีแบบซีนโรแมนติกที่คุณใช้เวลาบนเตียงกันไปเท่าไหร่คะในการถ่ายทำ
นานครับนาน
นานเหรอ นานขนาดไหน ขนาดไหน ขนาดไหน
น่าจะสี่สองหรือสี่นาทีประมาณอะ
อ่ะ
นั่นนานแล้วเหรอคะ
ถ่ายถ่ายก็ประมาณสอง
เดี๋ยวนะคะสิ่งที่สิ่งที่มุกดาตอบคืออะไรฮะสองหรือสี่นาทีประมาณนั้น
ไม่ เวลาเทปมันรันอะนับห้าสี่สามสองการที่มันเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีมันนานมากเลยนะกับ
อ๋อ
อืม
การจูบเนี่ย สำหรับตัวหนูเนี่ยมันนานมาก
สำหรับเรานึกว่าจะบอกว่าสองถึงสี่ชั่วโมงไม่
เดี๋ยวนะคะระหว่างการสัมภาษณ์เนี่ยเป๊กเห็นนะ
ขนาดนี้
คุณเข้มเนี่ยเอามือเอื้อมไปแบบโน้มเอาบอกมีปัญหาคอกระดูกด้านหลัง
ผมกลัวว่านางเอกผมจะหนาว
เลย ค่ะ เห็นนะคะเอื้อมมือไปดันตลอดเลยนะคะมีอะไรอยากให้ช่วยนวดบอกได้เลย
ต้องต้องดูแลต้องโอบใช่ไหมเออ
ดูแลหน่อย
เออ
กลัวจะหนาวกลัวจะหนาวเออเอาแต่ว่าตอนแรกเปิดเรื่องมาอย่างที่บอกว่าถึงแม้จะมีแบบว่าฉากวิดวิวแต่นางเอกเคียดแค้นพระเอกมากๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เคียดแค้นมากเลย
คือต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเราสองคนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจากการที่แบบเราไม่รู้ด้วยว่าเขา
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือใครก็เลยเป็นปมของเราที่ค่อนข้างหนักทำให้เราท้องอีกมีลูก
นั่งหนูนั่งแล้วพับเพียบแล้วค่ะ
เออ
อีกใครก็ไม่รู้พ่อแม่เราไม่รู้คือเราเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวพอเรามาเจอเขาอ่ะมันเหมือนตอกย้ำเราว่าแบบ คนเนี้ยมันทำให้ชีวิตเราพัง
อืม
เราก็เลยโกรธหนักมาก
เห็นบอกเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ต้องแบบกลั่นน้ำตาออกมา
อืม
เรียกว่าหนักมากจริงๆ ซีนร้องไห้เยอะ และต้องร้องด้วยจากห้วงลึกของหัวใจด้วย
ใช่ค่ะ คือเรื่องนี้ตั้งแต่เปิดตั้งแต่เปิดเรื่องสดใสมาค่ะร้องทั้งเรื่องเลย
ค่ะ อืม
ทุกครั้งที่เจอพระเอกก็จะมีความตัวมิตาจะกดตัวเองทุกครั้งว่าแบบ อีกแล้วเหรอเขาอีกแล้วเหรอเจออีกแล้วเมื่อไหร่จะจบสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันเป็นรอยด่างในชีวิต
ใช่มัน
ของของตัวเรา
ใช่มันแล้วแต่ด้วยว่าเขาทำอะไรเรากลับมาในแต่ละวันเนี่ยเวลาเจอเขามันจะมีเรื่องราวที่มันรุนแรงตลอดเวลา
คุณคุณทำอะไรคะคุณทำอะไรคะเข้ม
ไม่ คือจะบอกว่า
อุ้ยทำไมต้องเอามือลูบปาก
เออใช้น้ำลาย
เออคือละครเราตัดเร็วมากคือเปิดเรื่องมาสามตอนเนี่ยทุกคนเข้าใจแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นแบบไหนแล้วมันเร็วถึงบอกไงครับว่าอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวแล้วคุณจะพลาดไปเลย
ใช่
เยอะเยอะ
เยอะมาก
เยอะ
เยอะมากแล้วนี้ถามมุกดาหน่อยว่า
อย่างนี้
เยอะแบบนี้ คุณแม่ของมุกดาได้ดูละครเรื่องนี้ด้วยไหมคะ คุณแม่ว่าไงคะเนี่ย
คือวันแรกแม่ไม่โทรหาเลยเงียบหายไปเลย
ปกติคือโทรตลอด
ใช่หนูก็โทรไปก็ไม่รับสายไม่โทรกลับด้วยหนูก็แบบเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าโทรมาอีกวันหนึ่งฮัลโหลดูละครแล้วนะ
อืม อืม
ดีดีหนูบอกจริงเปล่าจริง เรื่องนี้คนตัวเนาะ
โอ้
แม่ แล้วหนูก็แบบโอ้ยเรื่องปกติเรื่องปกติแล้วแม่ก็ถามใช้มุมกล้องเปล่า
เออเออ โอ้ย
แล้วหนูก็แบบขนาดนี้แล้วเห็นไหมล่ะว่าตรงไหนมันมีมุม
แม่ เออ อธิบายแม่อธิบายแม่
น้องเข้มวันนี้คุณแม่ดูอยู่อยากบอกอะไรคุณแม่บ้างไหมคะ
ครับ
คุณแม่มุกดานะคะ
ค่ะ คุณแม่มุกดานะ
ให้น้องเข้ม ถือโอกาสนี้
เอ่อถ้ามีโอกาสนะครับ จะขออนุญาตไปหา
ระหว่างไปหาเนี่ยมีต้นกล้วยต้นอ้อยอะไรไหมคะ
เคย เคย FaceTime ให้แม่ชวนไปบ้านยายหมอ
ค่ะ
แต่ตอนที่
ค่ะ
เออ
FaceTime มาเนี่ยเราอยู่ในป่ากันไง
ค่ะ
แม่ยังไม่ได้เห็นในเรื่องของการจูบกัน
ค่ะ
ก็เป็นละครบู
เออ
เออนึกว่าเป็น
ก็ปูเข้าป่าเฉยเลยอืม
อ่าแล้วพอแม่ดูเออบูจริงๆแหละ
เสียใจเลยน่าจะเสียใจเลยครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะลงไปหาคุณแม่นะครับ
มีอะไรจะฝากคุณแม่ไหมคะ
เราสัญญากันไว้แล้วว่าเราจะทำกับข้าวให้กันกิน
แม่ เข้าทางเออเสน่ห์ปลายจวักนะอะไรยังไงนะเออแต่ละคนนะเอ้าในเรื่องนะอย่างที่บอกว่า
ไปถึงบ้านอ่ะ กำเลยฮะกำกำ
คือเราเนี่ยเห็นในละครตบจูบดุเดือดเราไม่ค่อยเห็นแบบหวานหวานน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่คือไม่ใช่ในซีนละครคุณมันเป็นล้วงจากจิตใจใต้สำนึกล้วงอัตโนมัติเข้าใจไหมฮะ
เขาเขาแค่จับพี่เขายังไม่ได้ล้วง
ครับ
คุณคุณต้องเห็นเมื่อกี้คุณไม่เห็น
ฮะ อะไรพี่เป๊ก
เดี๋ยวไปย้อนดูบักกะบูทีวี
นะ
แอร์ในสตูว่าเย็นๆโดนจับมือไปนี่อุ่นไปทั้งตัวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อะไร โอ้ย
ค่ะ
ที่สุดเราถามคำถามไปไม่เป็นเลยค่ะเมื่อกี้คุยกับน้องๆสองคน
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นลูกๆและน้องเข้มน่ะเข้าฉากกับน้องๆเป็นยังไงบ้าง
เข้มจะน้อยครับจะเป็นคุณแม่เขาเป็นคนดูแลเพราะเรายังไม่รู้ว่าเด็กสองคนนี้เป็นลูกของเราเราก็จะมาเจอในตอนโตแล้วการทำงานมันก็น้องเขาเก่งอยู่แล้วแล้วก็มีมีความน่ารักในในความเฟียวของเขา
อืม ไม่ อืม
ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการ
ด้วยแล้วแป๊บนึงเขาก็สลับอารมณ์มามันไม่ใช่ มันเป็นมันแค่มีความเป็นไบโพล่า
มันเป็นเรื่องปกติคือ
ยังไง
ค่ะ
คนเรามันต้องโกรธอยู่แล้วคือ
ยังไง อืม
เขาอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใครการที่จะยอมรับว่าวันหนึ่งถ้าให้เขามาเป็นพ่อมันคงเป็นเรื่องยากมากๆเราก็ต้องมีความกลัวใจลึกๆเราเราก็อยากให้ลูกเราอยู่รอดในในตัวมุกตานะคะ
อืม เอออืม
ค่ะ
เขาก็ยังแบบลังเลว่าแบบถ้าเขาพูดไป
นี่
side effect มันกลับมามันจะเป็นยังไงมันจะแย่กว่าเดิมไหมหรือมันจะดีขึ้นเขาไม่อยากเสี่ยงใช่เขาก็เลยพยายามกั้นใจตัวเองตลอดเวลา
คิดและกังวล
ค่ะ
เอออ้าวแต่ว่าซึ่งความที่ทะเลาะกันก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกันครั้งนี้ต้องมีการทะเลาะกันตบจริงๆแล้วตบจริงๆหลายฉากมากเลยใช่ไหมมุกดา
โอ้ฉากไหนตกซีนนั้นจริงหมด
โอ้โห เด็ดนี่นี่
พี่เข้มมากสุดกี่เทคคะทานโทษ
ครับ
ซีนเนี้ยเยอะสุด
ซีนี้
ฮะ ซ้ายขวาครับไปเลย ปักปักปัก
เข้ม อาหันเลยคือเต็มเต็มมือเลยอ่ะ
เห็นแน่นอน
เป็นยังไงอ่ะ
ทุกคนเงียบกริบเงียบแบบกริบ
นะ
แล้วเสียงตบสถานตึกก้องดังเอฟเฟกต์ดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างนี้เลยปะคะ
ดูจากรูปได้เลยอะ
ถ้าไปดูดีๆนี่เสาตึกร้าวไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่มีการประคบน้ำแข็งด้วยเหรอแสดงว่าตบเจ็บมาก
ประคบ ฉากเลยอะ
อืม
เจ็บไหมคะเล่ารสชาติให้ฟังหน่อยค่ะรสชาติมึน
แล้วก็ ไม่มีใครบอกผมมาก่อนเลยว่านางเอกของผมเคยเป็นนักวอลเลย์เก่า โดนปักนะก็บอกว่าเอ้ยมันชาว่ะมุกมันไม่ได้แบบเจ็บอะไรเลยนะ
โอ้โหเอ็นดู
โดนปักชาชาก่อนแล้วมันจะมาแสบตอนคัดแล้ว
เออเอา
โอ้
แต่แต่มันมันมันด้วยอารมณ์ตอนนั้นมันก็เลยแบบทำให้รู้สึกเจ็บแบบน้อยมากเพราะว่าเราเรามันเป็นความโกรธความแค้นที่อยู่ในใจเราที่รู้ว่า
แล้ว อืม
ค่ะ
เขาเนี่ยมาหลอกใช้เราแล้วก็หลอกในชื่อปลอมอีก
อืม เออ
แล้วเราก็มารู้ว่าเขานี่คือมิตา
ค่ะ
อืม
เราก็มาเลยว่าเออที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะต้องการในเรื่องงานแค่นี้ใช่ไหม
อืม
ทั้งทั้งที่เราเนี่ยรักเธอด้วยใจที่บริสุทธิ์มาก
รักด้วยหัวใจ
โอ้ยสงสารจังเลยอ่ะไม่น่าละเรื่องนี้เห็นเขาบอกว่าเข้มเองก็ต้องมีสิทธิ์อารมณ์แต่ว่าเป็นอารมณ์แบบน้ำตาแบบ
สงสาร ขออนุญาตเลยอ่ะเราตกเราตกเอาอ่ะ
จับมือกันด้วยนะจับมือ
มุกดา
อ่ะเชิญฮะ
ๆขอโทษนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ฝั่งน้องก่อนนะฝั่งที่ตกก่อนฮะ เชิญค่ะมุกดา
เออ
ไม่เป็นไรก็ได้เขินว่า
โอ๊ย
แล้วน้องเข้มอยากจะขอโทษอะไรน้องไหมจูบเขาเยอะเลย
เฉย
โอ้ยเราขอโทษกันทุกฉากเลย
แต่ว่าประชาชนไม่เห็นวันนี้ประชาชนเห็นเยอะเลย
เออ เนี่ยอื้อหือ
เรา
ล่วงเกินขนาดนั้นน่ะพี่อยากจะพูดอะไรไหมเข้ม
โอ้ถ้าต้องขนาดมากราบเลยเข้ม
แหมเออเออเออแหมมุกดานี่แน่นอนจริงๆนะ
ก่อน ก่อนเล่นก็ กูขออนุญาตนะ
ขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็จะไปเลย เราจะหนีทันที
แล้วตอนฉากตบเราขออนุญาตเข้มไหมขอตบเลยนะ
ตบหน้า
เอาเลยบอกบอกเลย
คือคือรู้อยู่แล้วคือหลังจากที่เจอกันตบครั้งแรกอะค่ะเข้มเขาจะรู้น้ำหนักมือหนูอยู่แล้ว หนูก็แบบนะ
จะรู้วิธีการรับมือ
นะ
อืม
คุณคุณ
เข้มเข้มจะบอกว่าเออจริงๆอะหนูจะใส่แหวนปกติครึ่งเรื่องแรกอะค่ะหนูใส่แหวนตลอดเลยแล้วกลายเป็นมือที่ตบเนี่ยคือมือใส่แหวนมีครั้งหนึ่งเหมือนผ้าเลือดออกตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อฮะ
เนาะ
ใช่ก็
ตุ๊บเลือดออก
ก็เลยเอา
ไม่หู ไม่เรื่องหู
พลาดก็เลยเอาตั้งแต่นั้นอะเข้มเข้มไม่กล้าพูดตรงๆนะว่าแบบเอาแหวนออกเถอะเข้มจะบอก เออเหมือนพี่ต่ออะไรจะกับกระซิบว่าเปลี่ยนข้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 ไม่แล้วก็
ตลอดเวลาสุดท้าย
อันที่เคยโดนครั้งแรกไปแล้วโพอะเรารู้แล้วว่ามันเจ็บแค่ไหนแล้วหลังจากนั้นต้องโดนซ้ำแล้วซ้ำอีก
ครับ
คุณต้องใช้ใจที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะในการที่จะต้องรับมือกับเรื่องนี้
มัน มันคุ้มค่ากับการจูบครับ
บอกพี่แกว่าความฟินความฟินของเนี่ยตอนต่อๆไปจะแซ่บกว่านี้
แซ่บกว่านี้
อันนี้ยังน้อยนิด
ฝากสักหน่อยฝากสักหน่อยฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ต้องสำหรับมุกอะค่ะซีนซีนวันนี้เลยค่ะ
อืม
ต้องบอกว่ามันเริ่มเปิดฉากกันหนักขึ้นแหละทำให้พระเอกเนี่ยต้องบอกว่าปากเก่งขึ้นเรื่อยๆพูดจาทำลายน้ำใจรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นระดับการตบเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้น
โอ้ ฉันชอบการวอร์มนิ้ว มันจะต้องแบบ
เออเข้มแต่เห็นว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยความแซ่บนอกจากเยอะระดับความหวานก็เยอะขึ้นด้วยฉาก love scene ต่อจากนี้จะเป็นยังไงคะ
มีอาจจะมีโผล่มาอีกสักนิดหนึ่งแต่เขาเยอะบอกนี่มัน
ดิฉันได้ยินคุณผู้จัดเขาพูดมานะคะบอกว่าฉากเริ่มต้นคุณว่าฟินหนักแล้วหลังจากนี้โดยเฉพาะตอนเจ็ดฮะ
ว่า อืม
ฉากเริ่มแรกเขาจูบกันตั้งแต่ศีรษะเดี๋ยวตอนเจ็ดเขาจะจูบจูบกันตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นไปเลย
อยากรู้ว่าอยากดูไวๆอ่ะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะต้องรอดูนะ
เออ
ผมจะบอกงี้ครับสามตอนที่เราจะได้ดูหลังจาก คืนนี้ครับเริ่มจากคืนนี้จนถึงวันวันอาทิตย์เนี่ยทุกคนจะเทใจให้ผมมากๆเลยเพราะว่าจะมีเรื่องราวที่เข้ามาแล้วเราก็จะโดนแบบ
อืม อืม
นางเอกมองเราแย่หนักขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจาก วันอาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นซีนที่แบบว้าว
เกรงใจไว้ฝั่งนี้เถอะ
อ่า
เกรงใจว่าต้องมีคนด่า
ก็จะสลับกัน
นะ
ด่านี่
เออด่าทางนี้แต่อ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เย้
สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิดเห็นบอกวันนี้
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดน้องเข้มนะคะ
ตรงวันเกิดเลย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็วันนี้มีไปทำบุญที่บ้านนกขมิ้นครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นต้องให้คุณพี่หลิงอวยพรหน่อยในฐานะผู้จัดนะคุณพี่หลิง
ก็ ขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นที่รักของทุกๆคนแล้วก็โด่งดังสามารถดูแล แม่คุณตาคุณยายได้ดั่งใจที่อยากจะทำ
นี่
นะลูกนะ
ขอขอขออธิษฐานก่อนได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลย
ขอให้ละครโซ่เวรีนะครับผมเป็นที่หนึ่งในใจของทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนมาดูโซ่เวรีเยอะๆแล้วก็ขอให้จบสักสองหลักครับผม
วันเกิดนะวันนี้นะแล้วหลังจากนั้นก็จะไปทำบุญด้วยใช่ไหมคะพี่หนิงคะฝากละครโซ่เวรีสักหน่อยเมื่อกี้น้องๆฝากไว้
เดี๋ยวตัวตัว
มาก